สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็จะมาสาธิตการอัดคลิปเพลงนะคะ เพื่อส่งเข้าร่วมโครงการ Share the Voice Forward นะคะก็คือเพลงขอบพระคุณนะคะ ก็ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยก็คือกล้องนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือมือถือหรือว่าคอมนะคะ เพื่อเปิดเพลง backing track ของเราหรือว่าเสียงดนตรีเพื่อให้ คลอระหว่างที่เราจะร้องเพลงนะคะ ค่ะ แล้วก็พอเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ เข้าไปในตัวที่เป็น backing track นะคะ ซึ่งเราก็จะเข้ามาใน event ใน Share the Love Forward นะคะ แล้วก็เข้าไปใน event Share the Voice Forward นะคะ จากนั้น ก็เลื่อนลงไปนะคะ แล้วก็จะเห็นโพสต์อยู่นะคะ ซึ่ง อาจจะมีลิงก์ YouTube นะคะ ที่จะเชื่อมไปยัง backing track หรือว่าดนตรีของทั้งของคีย์ผู้หญิงแล้วก็คีย์ผู้ชายนะคะ ซึ่งเราจะเลือกคีย์ผู้หญิงนะคะ จากนั้นก็เตรียมตัวร้องเพลงได้เลยนะคะ เราจะเริ่มร้องเพลงกันเลยนะคะ
ทุกทุกครั้งทุกทีที่ลูกต้องพบอะไร ไม่ว่าจะทุกข์ทนหรือมีความสุข หรือไม่ แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง